โยโยโยเที่ยงตรงเจอกันกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมชมรมลูกหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ Friday Night นะครับบิ๊กแมตช์พี่เจเลือกเกมเวลาตีสองตรงพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่เดียวคืนนี้นะครับบอร์นมัธอันดับ หก จะเปิดบ้านเจอกับฟูแล่มอันดับ สิบ บอร์นมัธมี สิบเอ็ด แต้มจากการชนะ สาม เสมอ สอง แพ้แค่เกมเดียวนะครับเกมล่าสุดบุกเสมอลีดส์ยูไนเต็ดมา สองสอง ครับอันโดนี อิราโอรามีทีมที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับเดียกิเต้กับเซเนซี่คุมเกมรับตรงกลางแล่นคริสตี้ไทเลอร์อดัมนะครับแนวรุกก็มีทั้งอามีนอัตลี่ อองตวนซาเมนโย จัสตินไคลเวิร์ดแล้วก็หน้าเป้าเป็นเอวานิลสันกองหน้าบราซิลครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถม หนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่ฟูแล่มมี แปด แต้มจากการชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง นะครับเกมล่าสุดบุกไปแพ้แอสตันวิลล่ามา หนึ่งต่อสาม มาโกซินวาครับต้องเช็คราอูฮิเมเนสกองหน้าตัวเก๋าเลยครับนัดที่แล้วทำประตูได้แล้วเจ็บโดนเปลี่ยนออกตั้งแต่ต้นเกมแถมโรดิโกมูนิสกองหน้าบราซิลก็ไม่มีชื่อเกมที่แล้วด้วยนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะพร้อมหรือเปล่าครับตัวหลักๆก็โยกิมแอนเดอร์เซนกับควินบาซี่คุมเกมรับตรงกลางมีซาชาลูคิชเล่นกับซันเดอร์เบิร์กนะครับแนวรุกนำโดยจอชคิงดาวรุ่งครับมีแฮร์รี่วิลสันอเล็กซ์อีโวบี้ทีนี้ข้างหน้าเนี่ยอาจจะเป็น false nine นะครับพวกซามูเอลชูเวเซ่หรือไม่ก็เควินแนวรุกตัวใหม่นะครับเจอกันฤดูกาลก่อนบอลหมัดเปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ บ้านฟูแล่มจบ สองสอง ก่อนเกมบอลหมัดเป็นต่อนะครับแม่บอลหมัดออกสตาร์ทได้ดีมากๆนะครับในขณะที่ฟูแล่มนี่ถ้าไม่มีหน้าตัวเป้านี่ถือว่ามีปัญหาเลยครับพี่เห็นชอบบอลหมัดในบ้านอองตวนซาเมนโยกำลัง top form ด้วยนะครับหน้าวัดใจบอลหมัดมีโอกาสสูงจะเปิดบ้านเบียดอย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามแต้มนะครับให้เชียร์บอลหมัดเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย